วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์ หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ สิบ สุดยอดสัตว์ที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดในโลก อันดับที่ สิบ กุ้งมังกร หรือกุ้ง ล็อบสเตอร์ อายุขัยราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันแปด ที่ชายฝั่งนิวฟาวแลนด์ กุ้งมังกรขนาดยักษ์ถูกชาวประมงจับตัวขึ้นมาได้ และมันก็ถูกขายต่อไปให้ภัตตาคารอาหารทะเลในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่เพราะความใหญ่โตจนน่าสะดุดตาของมัน ทำให้ทางภัตตาคารตัดสินใจเลี้ยงดูมันไว้ในตู้แทนการส่งเข้าครัวเพื่อปรุงเป็นอาหารเหมือนกับกุ้งมังกรตัวอื่นๆ และยังตั้งชื่อให้มันว่าจอร์จอีกด้วย ซึ่งจอร์จก็เป็นที่สนใจของลูกค้ามาก แต่เพียงแค่สิบวันต่อมา ก็มีลูกค้าบางกลุ่มแจ้งไปยังสำนักงานคุ้มครองสัตว์ เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยจอร์จกลับคืนสู่ทะเล แม้ว่าทางภัตตาคารจะไม่ยินยอมในทีแรก แต่แล้วในที่สุดก็ต้องยอมใจอ่อน และปล่อยกุ้งมังกรยักษ์ตัวนี้ที่เขตคุ้มครองสัตว์น้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกชาวประมงล่าตัวขึ้นมาได้อีก ซึ่งจากการตรวจสอบอายุก็ทำให้พบว่าจอร์จน่าจะเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า หรือมีอายุราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี อันดับที่ เก้า หอยกูอีดัก อายุขัยราว หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เชื่อกันว่าชื่อของมันเพี้ยนมาจากภาษานิสควารีของชนเผ่าดั้งเดิมในสหรัฐ ซึ่งแปลว่าขุดให้ลึก เพราะตามธรรมชาติของหอยกูอีดัก มันมักจะฝังตัวอยู่ในทรายตามริมฝั่งที่มีน้ำท่วมถึง และยิ่งอายุมากขึ้นมันก็จะยิ่งขุดเพื่อฝังตัวลึกลงไปเรื่อยๆ จากนั้นก็จะยืดงวงขึ้นมาสู่พื้นผิว หอยกูอีดักเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมากที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง เนื่องจากมันมีอายุขัยถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปี อันดับที่ แปด หนอนท่อ อายุขัยราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี มันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกที่จะต้องพึ่งพาแบคทีเรียสายพันธุ์หนึ่งในการผลิตอาหารสำหรับการดำรงชีวิต หนอนท่อเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งในภาวะปกติเมื่อมันออกมาจากปลอกก็จะแผ่ดอกออกมาด้วย แต่ในภาวะตกใจมันจะหุบดอกเข้าปลอกของมันทันที หนอนท่อมีความยาวได้ถึง สาม เมตร และมีอายุขัยได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี อันดับที่ เจ็ด เต่าเรเดียต้า อายุขัยราว หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี เต่าได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนมากที่สุดชนิดหนึ่ง และเต่าเรเดียต้าก็คือเต่าที่มีอายุยืนมากที่สุดในบรรดาเต่าทุกสายพันธุ์ พวกมันมีถิ่นกำเนิดที่มาดากัสการ์แอฟริกา มันเป็นเต่าบกที่มีลวดลายและสีสันสวยงาม มนุษย์จึงนิยมนำมันมาเลี้ยง โดยเต่าเรเดียต้าที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้นมีชื่อว่าตูอิมาริลา ซึ่งกัปตันคุกได้นำมันขึ้นถวายกษัตริย์แห่งตองกาเมื่อราวปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และตูอิมาริลาก็มีชีวิตอยู่เรื่อยมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือมันมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปีนั่นเอง อันดับที่ หก หอยเม่นแดง อายุขัย สองร้อย ปี หอยเม่นแดงมักพบในมหาสมุทรแปซิฟิก พวกมันอาศัยอยู่ตามโขดหินใต้ทะเลที่มีความลึกถึง เก้าสิบ เมตร จึงไม่ค่อยมีศัตรูทางธรรมชาติมากนัก อีกทั้งสภาวะตามพฤติกรรมทางธรรมชาติ ก็เอื้อให้มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างยืนยาว เนื่องจากการเจริญเติบโตต่างๆของมันแทบจะหยุดชะงักลงเมื่อมันอายุได้ สิบ ปี โดยจากการศึกษาพบว่าหอยเม่นแดงอายุยืนได้ถึงราว สองร้อย ปี อันดับที่ ห้า วาฬหัวคันศร หรือวาฬโบเฮด อายุขัย สองร้อยสิบ ปี มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดในโลก และยังครองสถิติสัตว์ที่ปากกว้างที่สุดในโลกอีกด้วย แต่น่าเสียดายที่การล่าของมนุษย์ทำให้วาฬชนิดนี้หลงเหลืออยู่ในโลกเพียงแค่ สองหมื่น กว่าตัวเท่านั้น ทั้งๆที่ตามธรรมชาติแล้ว มันสามารถมีอายุขัยได้มากถึง สองร้อยสิบ ปี อันดับที่ สี่ ปลาคาร์ฟ หรือปลาโค้ย อายุขัย สองร้อยยี่สิบ ปี พวกมันเป็นปลาที่ถูกชาวญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นมาจากปลาใน เพื่อให้มีสีสันที่สวยงาม ซึ่งต่อมาปลาโค้ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมญี่ปุ่น เนื่องจากปลาโค้ยสามารถว่ายทวนน้ำได้ จึงสื่อให้เห็นถึงความแข็งแรงและความพยายาม ปลาโค้ยที่โด่งดังที่สุดมีชื่อว่าฮานาโกะ ซึ่งมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือมีอายุยืนยาวถึง สองร้อยยี่สิบหก ปีนั่นเอง อันดับที่ สาม หอยทะเลอาร์กติกาไอแลนดิกา อายุขัย สี่ร้อยสิบ ปี ทีมนักวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยบังกอประเทศไอซ์แลนด์ค้นพบเปลือกหอยกาบเก่าแก่ และจากการคำนวณหาอายุด้วยการนับวงรอบที่เปลือก จึงทำให้ทราบได้ว่า ตัวที่มีชีวิตยืนยาวมากที่สุด มีอายุราว สี่ร้อยห้า ถึง สี่ร้อยสิบ ปี และพวกเขาก็ตั้งชื่อให้มันว่า หมิง ซึ่งสื่อความหมายว่า หอยตัวนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในยุคสมัยราชวงศ์หมิงของจีน อันดับที่ สอง ฟองน้ำทะเลไฟแนชชีราแอนตาร์กติก อายุขัย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปี ฟองน้ำทะเลสายพันธุ์นี้อาศัยอยู่ที่มหาสมุทรแอนตาร์กติก ในความลึกหลายร้อยเมตร มันมีอัตราการเติบโตที่เชื่องช้ามาก และผลจากการตรวจวิจัยก็ทำให้พบว่า มันมีอายุขัยได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปี อันดับที่หนึ่ง แมงกระพรุน พวกมันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยลักษณะลำตัวจะใสและนิ่ม มีโพรงสำหรับเป็นทางเดินอาหาร มีเข็มพิษอยู่ที่บริเวณด้านล่างของหนวด เพื่อใช้ป้องกันตัวและจับเหยื่อ แมงกระพรุนมีวงจรชีวิตที่แปลกจนดูมหัศจรรย์ คือหลังจากที่เติบโตเข้าสู่ช่วงวัยเจริญพันธุ์แล้ว การเติบโตก็จะถดถอย หรือย้อนกลับเข้าสู่ช่วงวัยเด็ก จนเมื่อมันเข้าสู่วัยเด็กอย่างสมบูรณ์ ก็จะเริ่มเติบโต แล้วเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ใหม่อีกครั้ง ซึ่งวงจรชีวิตจะวนอยู่เช่นนี้ไปเรื่อยๆ ทำให้มันได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความเป็นอมตะ และมีความยืนยาวที่สุดในโลกอย่างแท้จริง